สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดินทางมาหาปูห้าเจ็ดแปดครับไม่ให้ปูยำลาวพัฒนานะครับเพิ่นเลื่อนมาจากวันจันทร์ที่ สี่ เป็นวันที่ห้านะเป็นวันอังคารมื้อนี้ครับสองทุ่มครึ่ง นะครับไม่ให้ปูยำลาวพัฒนาให้นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมา สี่ สอง นะครับมาตัวกลับมา สอง สี่ นะครับก็ถือว่าแม่นนะครับเดินดีมาหลายงวด นะครับผมก็มาหาปูนะครับมาฟังน้ำกันปูจะย่ำย่ำให้นะครับมื้อนี้จะไม่ปูย่ำให้ปูว่ามีเพิ่มนะครับมีเปลี่ยนแปลงนะครับผมมาฟังน้ำกัน กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
มีเปลี่ยนแปลงนี่บ่ปู
มีเพราะว่านี่
ครับ
หลักแสนของมันก็คือห้า
หลักแสนคือห้า
ห้าต้องไปบวกกับสอง
ครับ
เจ็ดกับแปด สิมา
บวกกับสองไม่ได้บวก
เจ็ดกับแปดงวดก่อนก็ได้หนึ่งกับสอง
สูตรปูนี่
เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดหนึ่งกับสอง
ได้หนึ่งกับสอง
ต้องมามันก็ออกสองสี่
ครับ ครับ
บาทนี่มันออกเทิงเลขมันเห็นอย่างเลขว่าเลขเล่ามันออกมาตรงมือ
ครับ
ปูคำนวณมากของปูน่ะเอาตามสุดถือกระถือพิษกระพิษตลอดตลอด วันพุธนี่คิดว่าจะเข่าขันมันผ่าน ขันมันผ่านแล้วมันเข่าหล่น
ขันมือนี่บ่เขาเพราะว่ามันบ่ตรงมือมันบ่ปู
ลาวพัฒนาวิ่งรูด คำนวณเมื่อวันจันทร์มันได้สามกับสี่วิ่งรูด
ครับ
สิบ่เปลี่ยน สิบ่เปลี่ยนเลข
ครับ
ถือกระถือพิษกับพิษนะ
ครับ
มันพิษวันวันอังคารนี่มันก็ต้องไปเข้าวันพุธกับวันศุกร์
ครับ
จังไดก็เอาเบิ้ลไปก่อน
วิ่งหลุดตัวไหนปู วิ่งหลุดหยังครับ
บนล่าง สามกับสี่
ครับ
มันจะมี สามสาม สี่สี่
ครับ
เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์อันนี้เป็นเลขที่ประจำวันสามเก้าศูนย์
ครับ
บาทนี้มันออกมาตรงมือได้บาทนี่ วันอังคาร วันอังคาร เลขติดวันอังคาร ศูนย์สี่หก สี่สี่ก็มีแล้วศูนย์ศูนย์ก็มีแล้วเพิ่มไปก็คือ
ครับ หกหก
อืม
ครับ
เท่านี้
สามสี่สี่สาม
มีเท่านี้บัดนี้เลขเบิ้ลมีเท่านี้
ครับ ครับปู
เบิ้ลก็ซื้อง่ายแท้
อืม
บ่ได้กลับพร้อม
ครับ
ว่านี่ เลขมันออกมาตรงมือ
จะ บ่ติดศูนย์บ่ปู สามศูนย์สี่ศูนย์บ่เอาละปูไปจับใส่เจ็ดกับแปดบ่ครับ ไอ้ที่ปูให้มีสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดนั่นนี่ครับ เพราะว่า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดกับแปด
ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปด
ครับ
สามเจ็ด สามแปด
ครับ
สี่เจ็ด สี่แปดนี่ล่ะ
อ๋อเอา
ลักษณะมิสิไปลักษณะนี้คันไป
ครับ
มันก็มาหลายหางหลายเลขเบิ้ลมันก็มาได้กลับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหางแต่เลขเบิ้ลน่ะ
ครับ
อันนี้ คันแดนเป็นกับเก้าเก้าหกหกกับตัวเดียวกันเห็นบ่เนี่ยกลับเห็น
ครับ
เพราะว่าหกหกมันเข้ากำลังวันอังคาร
ครับปู
ศูนย์สี่หกวันอังคาร มานี่วันจันทร์ศูนย์สามเก้านั่นแหละมันออกมาตรงวันก็เลย ศูนย์ศูนย์ก็มีเก้าเก้าก็มีสามสามก็มีเลขติดวันอังคารศูนย์ศูนย์ก็มีสี่สี่ก็มีหกหกก็มี
ครับ
นั่นแหละมานี่เลขติดวันพุธมันก็มีสี่เลขติดวันจันทร์มันก็มีสาม สามสี่สี่สาม นั่นมันลักษณะนี้คัน สามเจ็ดสามแปดเพราะว่าเลข ได้ทำนี่ล่ะ
ครับ
วันที่
วันที่ห้า
ห้า
ครับผม <coughs> มีตัวเน้นมาปู ตัวเน้นมีตัวเน้นมาปู
วันอังคาร วันอังคารมีกำลังวันแปดสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก อ้าว สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก ติดไว้
สามแปดสี่แปด เก้าเก้า หกหก
วันจันทร์มีกำลังวันสิบห้าสิบสองห้าก็เป็นหกสิบ อ่ะเด่นให้แล้ว
เอาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ บอตรงมือได้อพี่น้องเด้อไม่ตรงวันนะครับปูวาก็เลยมีเพิ่มให้นะครับมีเปลี่ยนแปลง นะครับ อ่า จากวันที่วันจันทร์ที่สี่เป็นวันที่ห้านะครับห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวิ่งรูดแต่ว่าวิ่งรูดยังเหมือนเดิม นะครับวิ่งรูดสามกับสี่ได้อท่านผู้ชมเด้อวิ่งรูดบนล่างปูยังเหมือนเดิม นะครับจับคู่ก็มีเพิ่มแค่หกหกท่านผู้ชม หกหกมันบ่ปูไม่เพิ่มมาตัวเดียวบ่ปู
เพราะว่ามันเออเออแต้มไว้คือเป็นเลขติด สิบสองแปดออกวันอังคารกำลังวันอังคารแปดสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกเก้ากับหกต้องมา
ครับ
ติดไว้เก้ากับหกมานี่
อืม ครับ
มานี่ขันไปก็วันพุธสิบสองห้า เป็นหกสิบ นี่ศูนย์
ครับ ศูนย์ที่ปู
นี่ก็หก
ครับ
กำลังวันจันทร์สิบห้า นั่นละ
ครับ
บานี่กำลังวันของอังคารแปดนี่เลย
สามแปดสี่แปดเอาท่านผู้ชม
นั่นละ เออ
นะครับสามสี่สี่สามนะครับปูว่าตัวนี้กลับตัวด้วยเพราะว่าติดสามติดสี่ นะครับติดเจ็ดติดแปดก็มีสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดได้ท่านผู้ชมเด้อถ้าเบิ้ลมีสามสามสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหก นะครับตัวที่เน้นกับตัวที่ปูเน้นเด่นให้นะครับสามแปดสี่แปดนะครับหกหกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมนะครับลาวพัฒนา นะครับ อืม
เน้นไปที่ ล่าง
เน้นไปที่ล่าง
อืมเน้นล่างนะเลขบัวเขาจะส่วนมากเลขล่างนะไม่เพียงที่เดียวนั่นเด็กเขาแปดแปดบนนะ
กับ ครับ
ส่วนนั้นพวกนั้นก็ไม่ตะล่างเขาหลาย
กับ ปูว่าบ่ตรงมือแล้วพี่น้องมือนี้ กับมือนี้บ่ ถ้าบ่เข้า ถ้าไม่เข้านี้มือนี้บ่เข้าแต่ว่าวันวันพุธนี่
เพราะว่าเลขบอกง่ายๆคือไม่เห็นยาก
ครับ
มันออกว่าตกมือ
ไม่ตรงวันปูว่าปูว่าบ่ตรงวันอาจบ่บ่แน่ใจพี่น้องเพราะว่ามันมันออกไม่ตรงวัน เนาะครับอืม เอา
ที่ให้ไปชุดก้อนวันที่สามสี่สี่สาม
ครับ
แล้วสามสามแล้วก็สี่สี่เห็นไหม
ครับ ครับ
เลขบ่เปลี่ยนมีแต่เพิ่มให้เลขเบิ้ลเท่านี้นี่เลข
ครับ
ประจำเพราะว่าเลขกันมันมันได้ สองบวกห้าเป็นเจ็ดกับแปดนะ
ครับ
ขันสามกับสี่ขันประทะใส่กันมันก็จะไปลักษณะสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
อืม
อืมเอา แคป
กลับเอากับว่ากี่หางน่ะ
แคปหน้าจอ
ว่าหันเอฟที่บ่กลับลัง มันก็ง่ายหลังตัวเลขสี่หางเลขเบิ้ลกับสามหาง
ไฮซีสองมาสองซีแล้วปูเนาะ
เออ
เอาท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับกราบขอบบุญขอบคุณปูครับปูเน้นปูย้ำให้นะครับก็ยังเหมือนเดิมพี่น้องก็มีเพิ่มเพิ่มมาตัวเบิ้ลนี่แหละครับผมเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหกนะครับเนาะครับพอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ